ซื้อสินค้า 300 บาทขึ้นไปต่อบิลใบเสร็จก็รับไปเลยฟรีร่ม1คันนะคะฟรีร่ม1คันเลย หรือว่ามีชามสแตนเลสสตีลด้วยนะคะ เป็นชามสแตนเลสสำหรับที่จะเก็บความร้อนนะคะ หรือว่าเก็บในส่วนของ ความเย็นก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ได้นะคะ วันนี้เรามีลูกโป่งมาจัดแจกน้องๆหนูๆด้วย ใครที่อยากจะถ่ายภาพนะคะ ร่วมกับพี่หมีของเรานะคะ ที่วันนี้เนี่ย import มาจากเมืองจีนเลยนะคะ ใครอยากถ่ายรูปกับพี่หมีแล้วก็พี่บอยพี่โตของเราคุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากได้ลูกโป่งนะคะ เอาไปให้กับน้องๆหนูๆที่บ้านค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ มารับลูกโป่งกันได้เลยค่ะ วันนี้เรามาประชาสัมพันธ์กันที่ตลาดจงเจริญนะคะ เราจะอยู่สักประมาณอีกสัก 2-3 นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคิวไปกันต่อนะคะ เราจะไปประชาสัมพันธ์ในส่วนของโซนหลังของมอเกษตรต่อนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิดโอกาส